สวัสดีค่ะทุกคน พามาชมต้นไม้ค่ะทุกคน บรรยากาศต้นไม้ค่ะ อันนี้ต้นผักชีลาวบอนสีค่ะทุกคน สีชมพูนะ สวยมากค่ะ นี่ มาให้ดูต้นนี้ค่ะ สวยมากทุกคน ใบอ่อนก็สวยค่ะทุกคน ใบสมบูรณ์มากค่ะ นี่ทุกคนดู ช่วงนี้หน้าฝนนะคะทุกคน ต้นไม้ใบไม้ก็คือแบบว่า ชุ่มฉ่ำแล้วก็สวยมากค่ะ นี่ค่ะทุกคนดูใบก่อน คือเราออกจากตรงนี้ไม่ค่อยได้เลยทุกคน นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ ออกมาเยอะมากทุกคน นี่ค่ะ ถึงตรงนี้เลย อันนี้เป็นต้นไม้ด่างค่ะทุกคน ใช่ไหม ลายขาวออกเหลืองๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ สวยงามค่ะ นี่มีข้างล่างด้วยนะทุกคน อันนี้ก็คือเขาเรียกมันจะออกยอดออกดอกใช่ไหมทุกคน นี่ค่ะ มาค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้น อันนี้ นี่ทุกคน ต้นฟ้าทะลายโจรออกง่ายมากทุกคน เมล็ดปลิวไว้ที่ไหนก็คือจะขึ้นที่นั่นเลยค่ะทุกคน ออกง่ายโตเร็วค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันคือไม่ยุ่งยากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้ด่างเหมือนกันนะ ใช่ไหม ลายสวยเหมือนกันค่ะทุกคน ออกสีเหลือง สีเหลืองขาวนะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ต้นสูงนิดนึง อันนี้ใบโหระพาของเราค่ะทุกคน นี่ค่ะ ที่นำเสนอเลยต้นกะเพราค่ะทุกคน ต้นใบกะเพราค่ะ นี่ทุกคน เห็นตรงข้างล่างนี่ไหมเอ่ย นี่ค่ะ ผลมาจากนี่แหละค่ะ เมล็ดนี่ทุกคน ปลิวไปที่ไหนขึ้นที่นั่นค่ะ ก็คือเวลาฝนตกมันก็จะปลิวลงนะทุกคน ขึ้นง่ายมากค่ะทุกคน ขอแค่มีน้ำ นี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะ ยิ่งขึ้นดีค่ะ อันนี้ต้นใบมะกรูดค่ะทุกคน พามาดูธรรมชาติบ้างค่ะทุกคน ต้นไม้ใบหญ้านะ จะได้สดชื่นกันเนาะทุกคน อันนี้คือย้ายมาใส่กระถางใหญ่นะทุกคน ต้นใบมะกรูดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือร่มรื่นมากค่ะทุกคน ตรงนี้ก็ร่มรื่นเหมือนกันค่ะ อันนี้ต้นวาสนานะทุกคน ก็คือต้นนี้บังเกือบหมดเลยนะทุกคน เนี่ยต้นไม้ใบหญ้านะทุกคน ช่วงหน้าฝนขึ้นดีมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ สวยๆค่ะ ดูต้นไม้ใบหญ้าบ้างเนาะทุกคน จะได้สดชื่นเนาะ นี่ค่ะ หน้าฝนขึ้นดีมากค่ะทุกคน ต้นไม้